ใครอยากใจไปคนเหล่านั้น นำเขาถึงความรอด ใครจะไปบอกใครจะไปบอกเมื่อมันต้องตายกางเขน ใครจะไปบอกใครจะไปบอกข้าที่ตายแทนเขา เสียงไม่ออก
ดังครับเมื่อกี้ดังแล้ว
ลอง ชีวิตของนักประกาศ ไม่ค่อยเข้าในคริสตจักรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องเตรียม ชีวิตของการนักประกาศจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เพราะเราไม่รู้จิตวิญญาณของคนเหล่านั้น ที่เราจะนำพาไป ต้องเตรียมอาหารให้พร้อม
เปิดไมค์ครับ เอาพูดเบาเปิดไมค์ครับ
น้ำดื่ม
ไม่ใช่เบอร์อะไร
สิ่งที่เราประกาศเราต้องเผชิญอยู่เสมอ
เปิดให้ดังขึ้นนะ ไม่รู้ว่าใช่เบอร์อะไร
เลเซอร์ไทย
สีม่วง ม่วงม่วง
จริงๆเราไม่รู้ว่าพระเจ้าเรียกเราไว้ทำอะไร ในชีวิตคริสเตียนเรา จะมี สิ่งหนึ่งที่เราอยาก นำพาเรา มาถึงนี้ ทำให้เราลึกถึงวันที่ว่า ไม่ได้ยินเลยครับใช่ป่ะ
พูดดังๆหน่อยครับลูกพี่พูดดัง
โอเคครับ โอเคครับ ก็ในชีวิตเดี๋ยวต้องเอานี้ออก เรามีชีวิตที่ประกาศนี่วันนี้เราทำให้เรารู้ถึงว่าวันนั้นที่ผมอยากจะบอกพี่น้อง
นอนไหม
สักหนึ่งประโยคว่า ร้อยดวงมีหนึ่งเท่านั้นเอง ท่านคือหนึ่งในร้อยของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลือกท่าน
นอนอย่างนี้
ที่ผ่านชีวิตของนักประกาศคนเหล่านั้นที่คน ที่ท่านรัก คนเหล่านั้นที่ไม่รู้จักท่านหรือคนที่เขารู้จักท่านหรือคนที่ห่วงใยท่าน นั่นคือที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียกท่านมานะครับทำให้มีชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ผมก็เชื่อว่า ทุกวันนี้ก็ยังเลิกถึงชีวิตที่ผ่านมาในวัยเด็กจนถึงวันนี้ว่า จะลึกถึงคนเหล่านั้นอยู่ ยังในฐานเผื่อเขาขอพระเจ้าอวยพรเขาให้เขาสัตย์ซื่อในการประกาศ เพราะว่าชีวิตการรับใช้ของเราการประกาศนี้คือการรับใช้ที่ยากที่สุด เห็นด้วยไหมฮะ รับใช้ที่ยากที่สุด แล้วเรา จะมี คนที่จะนำไปดูว่าชีวิตเขา สละชีวิตสละเวลา ที่เขาจะประกาศให้คนเหล่านั้นได้รู้จักพระเจ้าได้อย่างไร ในส่วนของนี้นะฮะจะมีหนุ่มสาวคู่หนึ่ง จริงๆ คือผู้ชายคนนี้เขาจะชื่อสันติสุขผู้หญิงจะชื่อพระพรนี่ มาฝาก ผู้ใหญ่ฝ่ายในสหรัฐคนหนึ่งคือให้มาอยู่กับผมนะฮะพูดง่ายๆเขาก็เลยเป็นชีวิตที่เขาจะสอนเขาว่าชีวิตที่เขาจะเดินกับพระคริสต์เดินยังไงมีชีวิตที่นิรันดร์ยังไง นี่คือที่คุณตอง ที่จะพูดกับ ในที่ประชุมว่า อยากหนุนใจว่า อยากหนุนใจด้วยพระคำโรมนะฮะบทที่ ความจำก็ อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระคำโรมนะครับบทที่10ข้อที่14แต่ผู้ที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลตอบพระองค์อย่างไรได้และผู้ที่ยังไม่ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์อย่างไรได้และเมื่อไม่มีผู้ใดประกาศให้เขาฟังเขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร ได้แต่ถ้าไม่มีใครใช้เขาไปเขาจะประกาศอย่างไรได้ตามที่มีคำเขียนในพระคัมภีร์ว่าเท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีช่างงามจริงๆหนอแต่ไม่ใช่ทุกคนได้เรื่องฟังข่าวประเสริฐนั้นเพราะอิสยาห์ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าใครเล่าได้เชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินจากเราทั้งหลายฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นก็ได้เพราะการได้ยินและการได้ฟัง การได้ยินเกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์ โอเคนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับนี่เป็นสิ่งที่จะหนุนใจเราในสิ่งวันนี้ว่า เราเป็น ภาพเก่า เราเป็น เม็ดเกลือและแสงสว่างความรักอย่าได้เจือจางเลือนลงเนื้อนอย่างทานไฟคนเก่า รักพระเจ้าสุดใจแน่เที่ยวเพื่อนบ้านก็จะแลเลียวรักเขาเช่นเดียวกับรักตนเอง เขียวคม นั้นว่างอยู่อย่างเดียวได้ ทุ่งนาสุกเหลืองมากมายคนงานหญิงชายเจ้าไปไหนกัน พระคริสต์ทรงเรียกคอยหาทุกวันข้าวที่จะเกี่ยวเก็บนั้นยังคอยทุกวันให้ท่านเกี่ยวไว้ เชิญ อันนี้ภาพต่อไปจะนี่ครับนี่คือข้าวที่เกี่ยวไว้เป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณที่คลอดมาโดยการประกาศนะฮะเราไม่รู้ว่าประกาศเมื่อไหร่ยามค่ำคืนนี่คือเขาพ่อแม่คุณหน่อยรีบมาดูว่าลูกร้องหรือเปล่าเพราะฝ่ายวิญญาณแล้วนี่ก็คือประกาศนี่ในแชมป์ก็ตามมานะฮะ แชมป์นี่รักผู้รับใช้มากนะฮะเดี๋ยวดูตอนหนึ่งนี่ไข่มุกเอ้ยขนมจีนยอมไม่ยอมซ้อมบาสเกตบอลนี่มานี่ก็ไปหนุนใจทีม เป็นหนุนใจคุณพัฒน์คุณพิมพ์ครับที่อันนี้ก็เป็นหนุนใจที่ร้านไอศครีมนะฮะ อาจารย์ก็ นำอธิษฐานเผื่อขอให้พระเจ้าอวยพรร้านไอศครีมเอาขอให้ขนมจีนได้เลือกไอศครีมที่ชอบเอาก็อันนี้ถึงคริสตจักรชีวิตใหม่นะฮะนี่คือชีวิตที่เราจะนำพาอะไรไปทางใด เชิญเลยครับไปเรื่อยๆตามทุ่งหญ้าริมน้ำแดนสงบนี่คือกระเป๋าฝ่ายประกาศท่านมีแล้วหรือยังฮะยังจำได้นะฮะนี่ ของจริงอยู่นี่ฮะเราประกาศทุกวี่ทุกวันไม่ทุกยามค่ำคืนเชิญเลยครับนี่แล้วหลังจากได้รับการอบรมแล้วจะไปไหนกันนี่แหละครับนี่คนนี้ออกจบการอบรมรุ่นที่1แล้วครับทั้งหมด8ท่าน อันนี้ก็อาจารย์ผู้รับใช้ท่านหนึ่งที่ใจไม่เคยแพ้ไม่เคยชนะคืออาจารย์เสมอใจจะมาเยี่ยมเรานะ อันนี้คือ <laughs> และนี่คืออาจารย์ก็ต้องมารีวิวใหม่ครับมาสายก็ต้องดูนะมีภาพติดตามก็เราต้องมีวินัยฝ่ายวิญญาณนี่คือ ที่ถ่ายหน้าโบสถ์ยิ้มกันทุกคน ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะหนุนใจนี่คือ1 ใน 100ของพระเจ้านะครับในวันเปิดโบสถ์ประมาณ130 167 คนนี่คือทั้งหมดประมาณ22ท่านที่เปิดที่แกนเทอเรสอย่าถอยหลังไปนะถ้าถอยหลังก็เหลือแต่กางเขนนะฮะ วิวของโบสถ์ของแกนเทอเรสนะที่เรามีนี่อาจารย์หญิงคือผู้นำว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณเราควรจะเดินไปทางไหนควรจะมีชีวิตการนมัสการนี่เดินตามอาจารย์ไปแล้วว่าจิตใจท่านจะ นำพาพระเจ้าในวันอาทิตย์นี้คืออันนี้ security อยู่ขวามือนะฮะพี่สงกรานต์ อันนี้จะถึงนี่วิวนะนี่ห้อง VIP อยู่นี่นะฮะห้องของฝรั่งเขานี่ เดี๋ยวช่วยกลับหน่อยฮะเพราะเผื่อเดี๋ยวคนเข้าโบสถ์ไม่ถูกเดี๋ยวจะหลงนะฮะเพราะเดี๋ยวจะบอกพี่ว่าพี่น้องในการหนุนใจแกนเทอร์เลนี้สำคัญนะเพราะเป็นลูกแกะใหม่ต้องการจะเลี้ยงดูอย่างมากมาย คือสำหรับ แกนเทอร์เลจะเข้าทางนี้แต่ของเรา VIP เข้าทางนี้นะฮะ <laughs> อย่าเข้าผิดนะครับเชิญเลยครับต่อไปเลยครับอันนี้ก็คือ สิ่งนี้ก็จะไปดู ว่ามีอะไรอ๋อนี่สามผู้นำฮะก็อย่าถอยอีกไปนะฮะ <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับอ๋อนี่อาจารย์เทศนาในวันแรกก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่อาจารย์เทศนานะฮะเดี๋ยวนะอ๋อนี่มีคนแปลจาก UN มานะฮะ คุณโกนะฮะเดี๋ยวอาจารย์เทศนาในวันนั้นที่อยากจะหนุนใจในพวกเราในวันเปิดโบสถ์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะเพราะหนึ่งพวกเราก็บอกบีมออะไรค่าอยากจะเป็นเหมือนพระเยซูแต่บนกางเขนไม่เอานะ อย่าหนุนพี่น้องด้วยพระธรรมที่ว่าพระเยซูเกิดมาในโลกนี้ทำอะไร ทำงานมากมายเหลือเกิน แต่ท่านพระเยซูทำแค่3สิ่งในชีวิตเท่านั้นเอง หนึ่งประกาศสร้างสาวกและการเยียวยาช่วยเหลือผู้คนที่เกิดขึ้นเชิญต่อไปอาจารย์ก็ยิ้มนะฮะผู้คนคงจำเสียงผมได้นะ พูดเองเออเอง เจอเลยครับ อันนี้ก็นี่ประมาณสัก22ถ้าจำไม่ผิดนะในวันแรกที่เราร่วมนมัสการกัน อันนี้ครับอาจารย์ก็แบ่งปันหนุนใจให้เราเดินด้วยความเชื่อด้วยสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์ไม่ถึง แล้วก็ พระองค์จะทรงจัดเตรียมให้กับคนที่รักพระองค์นี่คือ คนชีวิตของเราจะต้องนิ่งสงบกับพระเจ้าไม่ต้องการสิ่งใดๆ iPhone iPad Facebook ไม่เอาเอา God Face God เอาเราต้องนิ่งอยู่เสมอต่อพระนาพระเจ้าเพราะหนึ่งนี่คือโต๊ะเรียงมีระเบียบวินัยเราชีวิตจิตวิญญาณเราจะต้องมีระเบียบวินัยต้องหนึ่งนำพาต่อไปเชิญเลยครับ อันนี้ก็ อ๋อโอเคนะครับนี่ อะไร มีคนเขาถามบิลลี่เกรแฮมว่าทำไมงานประกาศของคุณประสบผลสำเร็จมากมายเหลือเกิน บิลลี่เกรแฮมก็ตอบคนนั้นว่า ผมมีเคล็ดลับอยู่3อย่างที่จะบอกคุณและคุณให้คุณนำไปใช้ 1อธิษฐาน คนนั้นจดใหญ่เลย2อธิษฐาน3เอเมนกลับไปนะครับอย่าลืม <laughs> สัญญาไว้แล้วนะครับอันนี้คืออาจารย์ก็อธิษฐานเผื่อพวกเราอยู่เสมอฮะว่าพระเจ้าจะทรงนำใน ชีวิตของพวกเราอย่างไร ครับอันนี้ก็หนุนใจอันนี้ก็มีคุณแม่วิไลที่มาร่วมกับเราก็กับสีสาวสาวสาวนะฮะ อันนี้ก็ส่งโค้กก็ต้องส่งยิ้มด้วยนะครับกับน้องฮันนานะครับนี่อยู่ในสภาพครัวนี่ก็แม่ศรีก็ถวายให้กับโบสถ์นะครับกับลูกของเขานะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่แม่ศรีนี่เพลงไทยเดิม ถ้าใครไม่เคยฟัง พลาดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่หนุนใจก็คนใหม่ที่จะเข้ามาเดี๋ยวจะให้คุณต่องแนะนำในส่วนของแกนเทเลนะครับเพราะส่วนนี้ผมไม่ไปแต่ให้มาบรรยายโอเคนะครับ อันนี้ก็โอเคนะนี่ถือว่าเป็น ชีวิตของนักประกาศที่นี่คุณแม่ช่วยถอยได้ไหมครับ ขอบคุณครับมิส PowerPoint นี่คุณแม่วิไลและคุณพลเอกวิราชเยมรูมาที่ไรพวกเรารู้ว่าเป็นรถยศท่านเป็นพลตรีพันตรีไม่เคย เป็นพลเอกแล้วนะฮะก็เกษียณแล้วก็ นี่เขาท่านเป็นนักประกาศนะ โดยไม่รู้ตัว ผ้าพันคอสายพันธุ์เยอรมัน สีดำหมายถึงความบาปใช่ไหมถูกไหมสีเหลืองหมายถึงว่าได้รับการประกาศพระคริสต์หนุนใจเขาจนวันหนึ่งพระเจ้าเปิดใจเขาไถ่บาปด้วยพระโลหิตด้วยสีแดง และสีขาวดูสิคุณแม่วิไลนี่นำมาถึงความรอด เราควรอธิษฐานเผื่อนะเรายังหนุนใจอธิษฐานนี่คือนักประกาศที่แท้จริงนะครับ เชิญครับ ภาพมันเร็วผมเลยไม่รู้จะบรรลัย อ๋อนี่ถือว่าเป็นดาวค้างฟ้านะคนกลางค้างมานานแล้วครับ ชูสองนี้คือพระเจ้าอยู่กับเราด้วยนะก็เหมือนกับว่าเจ้าของโรงงานปลากระป๋องตาสามแม่ครัวทุกกระป๋องมีปลา2ตัวเชิญเลย เฮียขายดีไหม อาจารย์ผมกำลังอธิษฐานอยู่ จุ้ย is up ขายด้วยชื่อของจุ้ย is up แต่ทุกวันนี้ คนต้องการน้ำดื่มเพื่อชีวิต ผมเลยไปเปิดอีกร้านหนึ่งให้ชื่อว่าจุ้ย is down รสชาติดั้งเดิมน้ำก๊อก อาจจะมานะฮะโอ้โหนี่ไม่เชื่อพวกนี้ เด็กๆที่จากพวกนี้ต้องการน้ำดื่มเพื่อชีวิต รสชาติดั้งเดิมนี่คงไม่รู้ไทยหรืออังกฤษมั่วกันไปหมดเลย นี่ช่วยกันดูช่วยกันดู นี่ดร.เจสันก็แพทนี่ก็นี่รู้สึกจะเป็นแม่ดร.เจสันนะฮะใหม่ๆดร.เจสันนี่โหมาโบสถ์งองแงงงองแงงไม่ค่อยได้มา ก็ข้าพเจ้าก็ทำงานผ่านปู้นั่งด้านหลังนะฮะปู้นั่งด้านหลังนี่นี่แม่ของดร.เจสันนี่เจสัน ปู้นี่ถือว่าเป็น legacy ของคริสตจักรนะเป็นตำนานนะมาโบสถ์ที่นี่รถหายถูกโทวิ่งนะฮะไม่ใช่ว่าเกิดการอัศจรรย์ใดๆไปจอดหน้าบ้านก็ดี อันนี้ เขาเดินด้วยความเชื่อจริงๆนะถ้าเป็นคนอื่นแบบโอ้โหนี่ทิ้งพระเจ้าแล้วนะ เข้าไปที่แกนเทอเรสพาเพื่อนมาหาพระเจ้ารถถูกทุบกระจกอะไรจะขนาดนั้น คิดจากใจค่าเสียหายใช่ไหมเขาไม่รับเขาก็ถวายคืน เดี๋ยวนี้พระเจ้าอวยพรเจสันเป็นอะไรอ่ะโอ้โห อาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันนี้คืออ๋อขาดคุณพ่อประชาเพราะเดี๋ยวลืมพูดเดี๋ยวไม่ได้ไปค้างที่บ้าน <laughs> ก็หนุนใจเราเรียนพระคำแล้วอาหารฝ่ายกายเราก็ต้องมาอาหารฝ่ายวิญญาณเชิญเลยครับ อันนี้จะเป็นอะไรต่อไปเนี่ย อ๋อนี่ก็หนุนใจนี่ครับคุณปู้นี่ถือว่า ก็คิดถึงนะฮะนี่ก็ร่วมกันนมัสการพระเจ้า นี่นะฮะก็เราก็ต้องหนุนใจกันนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดร.เจสัน congratulation ในปี 2010 ผมไม่รู้จบวิชาสาขาอะไรนะฮะ อันนี้นะฮะอันนี้สงสัยนี่คือจุ้ยอิดดาวกับจุ้ยอิดอัพภรรยาของเขาเดี๋ยวช่วยถอยหลังนิดนึงฮะ อันนี้รู้สึกเดี๋ยวช่วยถอยหลังอันนี้รู้สึกว่าคงจะเป็นงานนมัสการที่อาจจะคงจะ ยิ่งใหญ่เพราะเห็นมีพยาบาลอาสาสมัครจากเปาโลมานั่งอยู่ เชิญเลยครับ ต่อไปก็ภาพต่อไปนี่ก็คงต้องหยุดนิดเชิญเลยครับ อ๋อนมัสการใหญ่ยิ่งเท่านี้ก็เพราะว่าอ๋อหนึ่งเดียวคนนี้คือราชินีในดวงใจของมิสเตอร์จิมนะฮะ อ๋อก็เธอได้เป็นสมญานามของหงส์ผงาดฟ้านะครับ ภาพต่อไปนี่เรานี่คือชีวิตการประกาศนะฮะโอ้นี่งานวันแรกวันนี้นะฮะ ภาพนี้ซึ้งนะฮะ ไม่ใช่ผมซึ้งนะบางคนนะฮะ นี่เป็นภาพที่วันนั้นที่ผมก็ถามพระเจ้าว่าเอ๊ะพระเจ้าวันนี้จะตัดอะไรกับผมนะเดินเข้าไปในโบสถ์ก็หยิบอะไรไปมั่วๆไอ้บูรตินเนี่ยแต่ผมนับพี่ไทยได้23พี่ฝรั่งก็23พระเจ้าดุจดังเลี้ยงแกะ เพราะฉะนั้น23 23 46สดุดี46ข้อ10จงนิ่งเสียเถิดแล้วเราคือพระเจ้าบางครั้งเรา วุ่นวายเรารีบร้อน เราไม่รอพระเจ้า ทั้งที่พระเจ้าให้สิ่งที่ดีกับเรานะฮะ เชิญเลยครับ อันนี้ อาจารย์สุชาติอวยพรแบบนกอินทรีนะฮะ แต่ไม่ได้บินขาการบินอย่างเดียวต้องไปเรียนเพิ่มอันนี้อาจารย์ก็หนุนใจได้พระธรรมยากอบนะฮะก็ร่วมยามที่ต้องการให้ผู้รับใช้ที่ร่วมใจกันอธิษฐานในความทุกข์ร้อนแล้วก็อธิษฐานเผื่อด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ภาพต่อไปนี่ อาจารย์ก็ไปเยี่ยมรู้สึกเป็นร้านอาหารของคุณเอนะฮะ อันนี้คุณแดนนี่ก็มานานๆโผล่มาทีนะฮะ อันนี้ก็ร้านเดี๋ยวต้องให้คุณต่องอธิบายนะฮะให้อากงอธิบายดีกว่า เชิญเลยครับผ่านเลยครับ อ๋อนี่ก็เยี่ยมเยียนนี่เห็นชีวิตของชาวคริสต์ฟันขาวทุกคนฮะยิ้มแย้มแจ่มใส นี่กลุ่มเด็กก่อนที่จะไปค่ายครั้งที่สองนะฮะนี่ ก็ นี่เป็น ท่านผู้นี้ก็เป็นคริสเตียนแต่ว่า ก็หนุนใจอ๋อนี่แหละครับนี่เป็นถึงว่าอาจจะเป็นภาพแรกนะฮะ Apple กับอะไรนะ Microsoft เริ่มจากตลาด แต่ชีวิตการประกาศแต่พระเจ้ามาก่อนเขาเลียนแบบพระเจ้าไม่ใช่เราเลียนแบบเขานะเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นี่เดี๋ยวต้องให้คุณต่องอธิบายในภาพนี้นะฮะนี่ก็ มุ่งเรียนพระคัมภีร์ส่วนออฟนี่พระคำของเขาทำไมสีแดงอย่างนี้ นี่คุณเอ๋คุณลูกน้องสาวและแม่อันนี้ก็ด้านหน้าคงทักทายแต่คุณหน่อยนี่ห้างเลิกเดินวันเสาร์มาหนุนใจด้วยหัวใจจริงๆนะดูเสื้อของเขาสิฮะ นี่อธิษฐานอย่างเดียว อันนี้ก็เหมือนกับว่าการประชุมที่ของ ที่คริสตจักรที่ ฮะ ใช่เปล่าครับ ก็คงเป็นพระธรรมยากอบที่คงต้องการกำหนุนใจที่พระเจ้าทรงมอบให้นะฮะ ก็คงจะ คงว่าประชุมก็คงจะระดับนี้นะครับถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิและผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอแต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่อนะฮะนี่ก็เป็นพันธกิจที่ฝ่ายวิญญาณก็ต้องมีการ ที่พระเจ้านำยังไง นี่ครับนี่บ้านของคุณ อาจารย์โยฮันนะครับ อันนี้บ้านของอาจารย์สุชาติ อันนี้ นี่มีสองสาวชูสองนิ้วหมายถึงได้สาวกสองคนหรือสี่คนก็ไม่ทราบ อันนี้ถือว่ามองดูเส้นผมหรืออะไรหรือว่าเกษาเลสเตอร์อ๋อนี่ต้องนี่คุณหมอเอ็ดดี้นี่ถือว่ามีหัวใจในการรับใช้นะเป็นหมอก็ดีอยู่แล้วมา ไม่รู้วางเข็มฉีดยากลางคืนนี้มานำนมัสการ ตอนนี้คุณหมอครอบครัวก็จะมีลูกสาวนี่เคยต้องหากิจการเพิ่มนะคือกิจการไก่หมุนนะฮะ สายพันธุ์เยอรมันนะไก่สายพันธุ์นี้ขันตอนเที่ยงคืนและตีสี่ เพื่อปลุกเราขึ้นมาอธิษฐาน นี่ผลผลิตนะเราเป็นชีวิตต้องเกิดผลนะฮะในกาลาเทียนะฮะ แล้วก็เป็นในช่วงคริสต์มาสนะครับ5 ลูก เชิญเลยครับ อ๋อนี่ภาพนี้เป็นภาพนี่ซึ้งๆเลยนี่ดิฉันรักผู้รับใช้ยังไงดูสิ <laughs> ผมงงเลยถ้าคนดูเผินๆนึกว่าผู้รับใช้นะ นี่อาจารย์อธิบายในการเข้าค่ายนี่ผู้แปลกปลอมใส่หมวกเข้ามาด้วยโอ้โหอยากรู้เรื่องราวของพระคริสต์มากนะ นี่เราก็ต้องพาเพื่อนมานะฮะ ที่จะเขารู้ความจริงแห่งชีวิตนี่คือค่ายครั้งที่หนึ่งฮะ อันนี้อ๋อนี่ของจริงนี่ลูกชายเป็นประธานกลุ่มยูทเองนี่เหมือนโอบามาเลย เหมือน Mission Impossible นะเพราะว่า นี่งานค่าย ก็พวกเราก็สนุกสนานกันไปนะครับ อ๋อนี่เป็นงานจงเตรียมพร้อมหากว่าพระคริสต์กลับมา นี่ไฮไลท์ นี่ เบอร์5ปฐมการอพยพเลวิติกันดารวิถี ลีลาการเลี้ยงลูกการหลบดูพี่ชาใส่เสื้อวันนี้ไม่กลัวศิษยาภิบาลประชุมทีใดมีแต่ yes และ no วันนี้ต้องเตะให้อยู่สวมหมวก พี่ชาวันนี้ตั้งใจซื้อเสื้อตัวนี้โดยเฉพาะเลยอาจารย์พิ้วมากนะฮะ เชิญครับ อันนี้ชีวิตคริสเตียนนะดุจดังเกลียวเชื่อมฮะนี่คุณทรายนี่ เชิญเลยครับ ต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์และพี่น้องของเรานะครับ นี่เกลียวเชื่อมจริงๆครับ อันนี้เป็นงานรู้สึกจะเป็นครั้งที่หนึ่งนะฮะที่พาร์คที่ July 4นะฮะ นี่ก็เป็นรู้สึกจะเป็นครั้งที่สอง นะฮะ อันนี้ ภาพนี้ไม่ทราบเจ้าตัวอยู่ว่าฮะหรือกลับไปแล้ว วลีแห่งปีฮะให้เลี้ยงดูผู้รับใช้และพระพรจะผ่านมาทางคริสตจักรนะฮะอันนี้ต้องเฉลยไปทางนี้ได้ไหมฮะ ไม่ได้เหรออ๋อมันหลบไปตรงนี้เหรอ ปกติอ๋อนี่ จะมีหงฟ้าและหงทองอยู่ด้วยนะ นี่หงฟ้านี่หงทอง นี่เป็นงานเลี้ยงวันเกิดอาจารย์แต่อาจารย์ก็ให้อวยพรคริสตจักรนะก็อันนี้โอ้โห ภาพนี้สุดจะบรรยาย ในค่ำคืนดวงจันทร์ดวงหนึ่งในหมู่เรา น้องหญิงนา ดาราก๊อฟเปิ้ลทองต่อมนี่คืออาหารมื้อสุดท้ายที่เรากินกันในแผ่นดินนี้ แล้วเราจะไม่เอาอะไรติดตัวไปเลยพรุ่งนี้เราจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน นี่ฮะการเดินทางที่จะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันแผ่นดินคานาอันที่มีน้ำผึ้งน้ำนมไหลน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์พร้อมติ่มซำฮักเก๋าหนมจีบซาลาเปาเป็ดย่างหมูย่างไก่ย่าง นี่คนใส่ผมหน้ามานั่นเป็นเจ้าภาพที่จะต้องจ่ายนะ นี่ครับชีวิตนี่คือทั้งหมด85 บาท ที่ ชีวิตของนักประกาศสละชีวิตทั้งชีวิตที่จะนำพาพวกเรา มีคนกล่าวไว้ว่า ชีวิตของนักประกาศเป็นชีวิตเราเป็นชีวิตที่มีคุณค่า เป็นชีวิตที่มีคุณค่า แล้ว ให้เรา ภูมิใจที่เราออกไปประกาศ เพราะว่าพระบิดาไม่ประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดดวงวิญญาณที่จะพินาศแต่ พระเจ้าต้องการให้ผู้นั้นได้รับชีวิตนิรันดร์ที่เรา ก็ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวจะเชิญคุณต่อมขึ้นมาเลยนะฮะ ที่จะดำเนินในช่วงต่อไปขอบคุณครับขอถวายเกียรติพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวนะครับ